ทริปนี้นะครับเดินทางมาที่กระบี่นะครับ มื้อแรกของวันนี้เราลงเครื่องตอน สิบเอ็ดโมงนะฮะก็แวะนี่ก่อนเลยครับจากสนามบินกระบี่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับร้านโกจ้อยครับขนมจีนโกจ้อยขนมจีน ไก่ทอด ร้านโกจ้อยนะครับ เปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับ ให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนนะครับ มีรีโนเวทนิดหน่อยนะฮะ Sorry โทษครับ อ๋อ ดูเครื่องเคียงกันก่อน นี่ ขนมจีนเอ้ยไม่ใช่ไก่ทอด ครับ
อะไรพี่จอย
ดูไก่ทอดชัดๆ
เอานะ
อืมแล้วก็ขนมจีนนะครับ อืม ไก่กำลังทอด
ก็สำหรับร้านนี้นะครับขนมจีนโกจ้อยนี่ถือว่าเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดกระบี่เลยนะครับแล้วก็อยู่ไม่ห่างจากตัวสนามบินกระบี่สักเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวกระบี่นะฮะอาจจะมากินตอนลงจากเครื่องหรือว่าจะกินก่อนกลับก็ยังได้นะครับร้านนี้ แต่เมนูแนะนำก็คืออันนี้แหละครับขนมจีนไก่ทอด แล้วก็มากระบี่ทั้งทีนะครับไปเที่ยวสระมรกตกันดีกว่านะครับไปอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้
มาเที่ยวสระมรกตกันนะครับคนละยี่สิบบาทนะครับ ต่างชาติหนึ่งร้อยโอ้เดี๋ยวนี้ก็มีโบโชภาษาจีนแล้วนะครับเนี่ย เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น โอ้น้ำเพียบเลยครับวันนี้ นี่นะครับเราเดินเข้ามาด้านในนะครับสระมรกตแล้วนะครับมาถึงตรงบริเวณสระแล้วจะเริ่มเห็นลำธารนะครับ น้ำใสเขียวเลยนะสวยมากเลย แล้วก็ตัวสระมรกตจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวพอสมควรนะไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ เล่นน้ำได้ โอ้โห น้ำเยอะเลยนะฮะ ลื่นนิดนึงด้วย อ๋อแต่ว่าเขาจะมี แผ่นกระเบื้องนะครับให้เราเหยียบนะจะได้ไม่ลื่นมาก โอ้โห น้ำเขียวใสสวยมาก ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับน้ำค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะจะเห็นว่าที่พื้นที่เรายืนอยู่นะตรงนี้นะ น้ำนี่ไหลเป็นทางเลยนะครับ คือมาเป็นสาย ยาวเลยครับเต็มแผ่นพื้นตรงนี้เลยแหละ นะฮะ
ครับสำหรับข้อมูลสระมรกตนะครับสระมรกตเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาประบางครามนะครับบนคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อมนะครับจังหวัดกระบี่ ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวที่นี่นะครับสิ่งที่สำคัญต้องเตรียมก็คือ ชุดว่ายน้ำเลยนะครับเพราะว่าตรงบริเวณสระมรกตเนี่ยเขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้นะครับแต่ว่าตรงจุดบริเวณอื่นเล่นไม่ได้นะครับเฉพาะตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ความกว้าง แล้วก็ความยาวของตัวบ่อนะครับ จะอยู่ราวๆประมาณสักความกว้างสักยี่สิบห้าเมตรนะครับความยาวก็ยี่สิบเมตรเรียกว่าเกือบจะเป็นแบบ พื้นที่แบบใกล้เคียงกันนะมันแทบจะเป็นวงกลมอยู่แล้วนะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ความลึกนี่ก็ไม่มากนะครับประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ องศานะครับ ก็ ต้นกำเนิดของบ่อน้ำผุดนี่จะ อ่า บ่อน้ำ บ่อสระมรกตนี่จะเป็นบ่อน้ำผุดซึ่งอยู่ด้านในอีกนะครับ เป็นบูรากูนด้านในนะฮะ และน้ำก็จะไหลลงมา อ่า ลงที่บ่อ สระมรกตตรงนี้แหละนะฮะ ก็สามารถเล่นน้ำได้ ช่วงที่ผมไปนี่เป็นฤดูฝนนะ สังเกตว่าน้ำเยอะมากทีเดียวนะครับ ไหลลงมาเป็นทางเลย เป็นแพเป็นกว้างไปหมดเลยนะฮะ น้ำใสด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของน้ำผุดนะฮะ แล้วก็ไหลลงมา ที่บ่อนี่แหละนะฮะ นอกจากจุดท่องเที่ยวตรงนี้แล้วนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ยังมีออกไปไม่กี่กิโลนะฮะ จะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนั้นจะเป็นน้ำตกร้อน เดี๋ยวไปอัปเดตกันด้วยว่าตรงนู้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียกว่าถ้ามาตรงนี้ก็เที่ยวใกล้ๆกันเนี่ย ใช้เวลาได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะฮะ เล่นน้ำที่นี่ครึ่งวันยังได้เลย แล้วก็ไปเล่นน้ำตรงนู้นนะ น้ำตกร้อนได้อีกครึ่งวันนะ ก็เล่นกันได้เพลินๆนะครับ สำหรับ ที่นี่นะครับ จังหวัดกระบี่นะฮะ อ๋อ สำหรับบางคนที่สงสัยว่าทำไมโอ้เล่นน้ำได้มันไม่มีปลาอยู่เหรอ ในบ่อนี้ไม่มีปลานะครับ เพราะว่า อ่า เขาบอกว่าน้ำในบ่อนี้จะค่อนข้างจะเป็นน้ำ อ่า ลักษณะกระด้างนะครับ ไม่เหมาะที่สำหรับการเจริญเติบโตของพืชน้ำหรือว่าปลา นะครับ
โอ้นี่อยู่ในสระมรกตนะครับ ยังมีโปเกมอนเลยอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นะครับมาอัปเดตน้ำตกร้อนที่จังหวัดกระบี่กันนะครับ อืม โอ้โห ร้อนจริงอ่ะไอขึ้นเลยอ่ะ บรรยากาศ สุดยอดมาก โอ้ สัมผัสได้ถึงความร้อน ว้าว โหนี่ไอความร้อนนี่ขึ้นเลยนะ อย่างเงี้ย อืม อุ่นๆเลยวันนี้แต่เห็นไอขึ้นเลยนะ เออ
ก็สำหรับจุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ควรจะเตรียมชุดมาเล่นน้ำนะครับ ห้ามพลาดมากๆนะฮะ
นะฮะแล้วก็บริเวณน้ำตกร้อนก็ยังมีเก้าอี้นั่งนะครับ ให้แบบ อ่านั่งพักผ่อนได้นะครับ วิวนี้ก็สวยนะฮะเดิน เดินเข้าไปชมใกล้ๆหน่อย โอ้
ก็สำหรับน้ำตกร้อนนะครับ จุดนี้นี่จะอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบดูแลของอบต.นะครับ คลองท่อมนะฮะ แล้วก็จะอยู่ห่างจากตัวสระ อ่า สระมรกตนะครับ ประมาณสัก เจ็ด กิโลนะ เจ็ด กิโลกว่าๆนะครับ ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะ วางแผนเที่ยวใกล้ๆกัน สอง จุดนี้ได้ ได้ไม่ยากเลยนะครับ จะเล่นน้ำตรงนี้ก่อนแล้วไปเล่นน้ำตรงสระมรกตก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ น้ำตกร้อนตรงนี้นะครับ จะมีค่าเข้าด้วยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติ เก้าสิบ บาท นะฮะ ก็ด้านในค่อนข้างร่มรื่นทีเดียวนะ เดินจากลานจอดรถมาไม่ไกลมากนะ ประมาณสัก สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะ เราก็มาถึงตรงบริเวณนี้แล้วนะครับ ก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ มาแช่น้ำ แช่น้ำร้อนออนเซ็นเมืองไทยแบบนี้นะฮะ กลางธรรมชาติเลยนะครับ สังเกตว่าน้ำตกจะเป็นลักษณะแบบหินปูนนะครับ น้ำใสสวยนะ
นี่ฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นคลองนะครับ ของท่อมนะครับน้ำตก น้ำตกของท่อมจะเห็นว่ากระแสน้ำตกร้อนที่ลงมาสัมผัสกับคลองนะฮะ จากน้ำตกร้อน มาเจอกับน้ำเย็นนะครับกลายเป็นไอเลยนะฮะสวยมาก
ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศของมุมต่างๆของน้ำตกร้อนให้ดูกันนะครับ บรรยากาศน่าเล่นน้ำมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าการแช่น้ำร้อนแบบนี้นะไม่ควรเกิน สิบห้า นาทีนะ ก็ควรจะขึ้นมาจากบ่อน้ำร้อนมาพักสักนิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะแช่ต่อค่อยลงกลับไปใหม่ นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมได้ได้เอาได้นะฮะ ก็คำแนะนำในการแช่น้ำนะครับควรแช่น้ำตกร้อนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ ขึ้นมาจากบ่อแล้วถ้าอยากจะแช่ใหม่ก็ พักสักครู่นะครับแล้วค่อยลงไปแช่ใหม่ แล้วเดี๋ยวเราคงเล่นน้ำกันที่นี่กันสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวการเดินทางของเรายังมีต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเมืองกระบี่นะครับด้านในกินอาหารเย็นกันก่อนนะครับแล้วก็จะพาไปดูการแสดงอลังการมากๆนะมโนราเรืองแสง นะเดี๋ยวติดตามต่อใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี สองนะครับสำหรับทริปนี้นี่ยังอยู่กระบี่กันอีกยาวนะครับหลายวัน นะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับ